รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ ผมคริส พีรวัสนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับรายการกระต่ายตื่นรู้ที่ดูแล้วจะได้ตื่นรู้แบบไม่ตื่นตระหนกครับ และไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ ทุกวันนี้นะครับมีสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพแทบทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุและสื่อออนไลน์ครับ แทบจะทุกโฆษณาเลยนะครับ จะบอกแต่ข้อดีครับสรรพคุณที่น่ากิน น่าใช้ทั้งนั้นเลยครับทำเอาผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยฟังแล้วแทบอยากจะซื้อเลยครับ ซึ่งถ้าเรานะครับไม่เช็คข้อมูลให้ดี ไม่วิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนนะครับ ว่าข้อมูลในคำโฆษณาผลิตภัณฑ์นั้นๆ น่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงเอาได้ง่าย ๆ ครับ ดังเช่นสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ
โอ้ใส่สีเทาเข้าไปเพียบเลย อืม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแน่นหน้าอก
โอ้ย พี่แชมป์
อืม
ไออะไรขนาดนี้เนี่ยฮะผมเห็นไอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
โอ้ย ก็ตอนแรกเนี่ยว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยพี่ไปหาหมอหน่อยเพราะว่าโอ้ยแน่นหน้าอกอืมอืม
พี่พี่ผมว่าอาการแบบพี่นะไม่ต้องไปหาหมอหรอกกินนี่ดีกว่า
เออ
นี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทำจากสารสกัดพลูคาวช่วยรักษาอาการภูมิแพ้ไอจามเรื้อรัง
เหรอพี่ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยจะต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยเหรอพี่ยังไม่แก่ไหม
พี่พี่แชมป์ฟังผมดีๆนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้เนี่ยกินได้ทุกเพศทุกวัยหนุ่มๆอย่างเรากินแล้วก็แข็งแรง
อืม อืม เออ เหรอ
เออ
แล้วไปเอามาจากไหนข้อมูลนี้เนี่ยแล้วมันเชื่อถือได้เหรอไหม
รู้แล้วว่าต้องถาม
อืม
แน่นอนเตรียมไว้แล้วนี่ไงพี่แชมป์
<laughs>
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากพลูคาวสกัดรักษาอาการภูมิแพ้ไอจามเรื้อรัง ดูแลระบบน้ำเหลืองบำรุงตับและปอดรักษาอาการภูมิแพ้อย่างที่บอกไปเลยและป้องกันไวรัสด้วยเห็นไหม เขามีอย.รีวิวเขาเพียบเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย
มันรักษาได้จริง
หรอ
เออ
โฆษณาเกินจริงไปเปล่า
พี่แชมป์ไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะงั้นผมกินด้วยเลยคนละเม็ดมา
อ่ะได้ได้เอา
อ่ะเอามือมา
กินได้จริงเหรอ
กินได้จริงกินแล้วหายเลยเรากินพร้อมกันเลยดีกว่าเอายัง
อ่ะได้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 อ่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ อีกสาเหตุสำคัญหนึ่งเลยนะครับของการหลงเชื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง นั่นมาจากคนใกล้ตัวนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเรามีสติครับ ยับยั้งชั่งใจ คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีก่อนครับ ว่ามันมีจริงหรือครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดังสถานการณ์ตัวอย่างนี้ครับ ที่สามารถรักษาโรคได้แบบครอบจักรวาลขนาดนั้นครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ คือเรื่องมาตรฐานการรับรองผลิตภัณฑ์ครับ ที่บอกว่ามีอย.ครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะมีประสิทธิผลตามที่โฆษณากล่าวอ้างไว้ครับ เพราะการขออนุญาตอย.รับรองผลิตภัณฑ์ กับการขออนุญาตในการโฆษณาเป็นคนละส่วนกันนะครับลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ตามกฎหมายอาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จัดเป็นอาหารชนิดหนึ่ง ซึ่งคำนิยามของเขาก็คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้รับประทานเสริมจากอาหารปกติ อาจจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างไปจากอาหารปกติ เช่นเป็นแคปซูล เป็นเม็ด เป็นผง จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ที่มีการโฆษณาเกินจริงว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีสารสกัดจากพลูคาวแล้วช่วยระงับอาการไอ จาม หรือช่วยกำจัดไวรัสหรือป้องกันไวรัสได้นั้น เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีสรรพคุณในการป้องกันบำบัดบรรเทารักษาโรคหรืออาการของโรค หรือช่วยในการยับยั้งกำจัดหรือฆ่าเชื้อโรคได้ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อรานะคะ การเห็นโฆษณาที่เป็นเท็จเกินจริง แล้วยังเห็นเครื่องหมายอย.อยู่ด้วยนั้น เราจะต้องมองคนละมิติกัน มิติแรกคือมิติของการอนุญาตผลิตภัณฑ์ได้เลขอย.กับอีกมิติหนึ่งคือมิติของการโฆษณาอาหาร การอนุญาต ให้เลขอย.กับผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเราพิจารณาจากสูตรส่วนประกอบเป็นสำคัญ สูตรส่วนประกอบจะต้องไม่มีการใช้ส่วนประกอบที่ไม่ปลอดภัยต่อการบริโภค และเราอนุญาตในระดับปริมาณที่เป็นอาหาร หากพบเห็นผลิตภัณฑ์มีเลขอย.และพบเห็นการโฆษณาในลักษณะที่อาจจะไม่ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก หรือ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทย
โอ้
นี่ไงนี่ไงโอ้เอาคืนไปเลย
โห โอ้ย
ดีนะที่พี่ไม่หลงเชื่อโฆษณาเกินจริงขนาดเนี้ยไปหลงเชื่อได้ยังไง ฮะจะเอาของมาให้พี่กินทำไมไม่เช็คก่อนที่จะซื้อ
เช็คแล้วคิดว่ามันเชื่อถือได้ไง
เอานะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าซื้อมากระปุกสองกระปุกอ่ะเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนไปละกัน
กระปุกสองกระปุกที่ไหนเราพี่เราเป็นพี่น้องกันก็นิสัยเหมือนกันนั่นแหละ นี่
โอ้โห พี่ว่าพี่หนักแล้วแกยังจะหนักกว่าพี่อีกเหรอ อุ้ยแล้วเอายังไงเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ต่อเป็นพี่น้องกันใช่ปะล่ะ
อืม
ผมขายต่อไหม
ขายต่อถือว่าเป็นธุรกิจในบ้านคราวที่แล้วพี่ขายให้แก
ผมขายให้พี่คืน
เออ
นี่
ก็ถือว่าวินวิน
ต้องย้ำเตือนกันบ่อยๆเลยนะครับว่าหากเจ็บไข้ได้ป่วยครับทางที่ดีที่สุดคือไปหาหมอนะครับเพื่อให้ท่านวินิจฉัยสาเหตุครับและให้การรักษาและให้คำแนะนำที่เหมาะสมครับห้ามไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อวดอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคได้เพราะนั่นอาจทำให้เราเสียโอกาสในการรักษาครับช่วงหน้าครับมาติดตามกันต่อถึงโฆษณาเกินจริงที่มากับผลิตภัณฑ์สุขภาพประเภทต่างๆต้องดูไว้นะครับกระต่ายอย่างเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงครับ เรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงที่มากับสื่อต่างๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีวิธีการโน้มน้าวใจในหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีไปจนถึงกระทั่งการนำเรื่องราวความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเครื่องมือในการชักจูงใจให้ผู้บริโภคอย่างเราหลงเชื่อครับซึ่งโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงที่นำเรื่องราวของความเชื่อมาเป็นเครื่องมือมักจะนำมาหลอกลวงครับให้ผู้สูงอายุหลงเชื่อแต่จะมาหลอกลวงในรูปแบบใดลองไปชมสถานการณ์ตัวอย่างนี้กันครับ
โอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยว่าโอ้ย ตรงไหนตรงไหนก็เจ็บ
เฮ้ยพ่อเป็นไรอ่ะ
โอ้ยก็ปวดนี่เองเห็นนะว่าเนี่ยฮะ
เอาเหรอปวดหลังเหรอหรือปวดเอว
ปวด ปวดทั้งตัวเลยอ่ะเออไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้
เอาจริงปะเนี่ย เดี๋ยวผมนวดให้ไหมเอานะ
เออเออดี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 
ได้ได้ได้
เอาหลังพ่อก่อนนะเออ
ได้ได้นี่เนี่ยอืมไหนตรงนี้นะ
โอ้โอ้ย
โอ้ ฮะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเออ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 
อ่าได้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 อ่า
โอ้ยโอ้ย
ได้ได้
เออตรงตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
เบาเบาเบาๆหน่อยนะโอเคนะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ยมือแกแรงหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บขนาดนั้นเลยผมยังไม่ได้โดนพ่อเลยปวดขนาดนี้ผมว่าไปหาหมอเถอะ
ไม่ต้องไปหาแล้วมงหมออ่ะพ่อนัดให้มานี่แล้วไม่ไหวมันต้องนัดมาสิ หมอมาแล้วป่ะเฮ้ยไปดูสิ เออ เอออาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างมาแล้วห้าปีใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ดินข้างๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัดร้างใช่ไหม
เฮ้ยรู้อีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะหมอ
ดินในกระถางเนี่ย เอามาจากป่าช้าใช่ไหม
เฮ้ย หมอ นั่นต้นไม้ปลอม
เออนั่นแหละยามสามตาของหมอบอกว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไม่ดีอยู่ รีบเอาออกไปไว้นอกบ้านเลยนะ
ดูสิมีพลังปั๊บปั๊บเลยอ่ะ
พ่อ นี่หมอหรือหมอดูเนี่ย
เฮ้ยเด็กแกไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยหมอแกรักษาชาวบ้านอ่ะหายมาหลายรายแล้วนะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็หายกันหมดเลยชาวบ้านแถวนี้เขาศรัทธาเขาก็เลยเรียกหมอทั้งนั้นแหละ
ไหนเอ็งลองเอามือมาให้ข้าสิ
อะไรครับ
นี่ไง เอ็งกำลังเจ็บป่วยอยู่ใช่ไหม
ฮะ หมอ ผิดคน
อ้าว
พ่อผมป่วย
ผมมาหมอ
เอาเอาคนป่วยมาสิ
จ้าจ้า
จะบ้าหรือไงเอาคนไม่ป่วยมา นี่ไง มีลักษณะอาการปวดกระดูกใช่ไหม ไขข้อไม่ค่อยดี
เฮ้ย หมอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ก็ก็พ่อโทรไปบอกว่าตอนเช้าอ่ะ
อ้าว
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆวันนี้ข้าไม่ได้มาตัวเปล่าแต่ข้ามีสิ่งดีๆมานำเสนอนั่นคือยาผงจินดามันนี่ เดี๋ยวข้าจะเอาให้เองดู นี่นี่คือยาผงจินดามณีหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ายาวาสนาบอกไว้เลยว่ายาตัวนี้เนี่ยสกัดมาจากสมุนไพรหลากหลายชนิดต้องเป็นสมุนไพรที่หายากเท่านั้นใช้รักษาได้ทุกโรค
พ่อผมว่ามันแปลกๆนะยาเนี่ยชื่อมันก็แปลกๆผมไม่เคยได้ยินเลยยาผงจินดามณีอะไรเนี่ย
โอ้ย
ผมว่าพ่อไปหาหมอเถอะ
ยาจะแปลกอะไรแกไม่รู้อะไรเหรอเนี่ยยาเนี่ยสมัยตอนที่พ่ออยู่ต่างจังหวัดนะ พ่อเคยได้ยินเขาโฆษณาในวิทยุบ่อยๆเลยรู้ไหมว่ายาผงจินดามณีเนี่ย จริงๆแล้วเป็นยาสมุนไพรโบราณของเราเลยนะแล้วก็รักษาโรคได้ตั้งหลายโรคอ่ะ
จริงเหรอพ่อ
เออจริงๆเพิ่งจะเห็นของจริงวันนี้แหละ
นี่ไม่ใช่แค่ทำจากสมุนไพรที่หายากเท่านั้นแต่ว่าคนที่ปรุงยาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เจริญเพียรภาวนายึดอยู่ในหลักในศีลในธรรมปฏิบัติมาอย่างช่ำชอง <laughs> ถึงจะปรุงยาชนิดนี้ขึ้นมาได้
เฮ้ยแต่พ่อ ผมว่ายังไม่เชื่อใจดีกว่าเราไปถามอย.ก่อนไหม
พอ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 ไอเด็กเอ็งอย่าขัดเอ็งอย่าอะไรทั้งหนาเลยไปไปรีบเอาไปชงให้พ่อกิน
พ่อแน่ใจนะ
อืม
เออได้แน่ใจไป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 อย่าช้า
อืมก็ได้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  ขออนุญาตนะหมอ
พ่ออยากจะได้หาย
เดี๋ยวถ้าวันนี้เนี่ยถ้าพ่อกินแล้วหายเนี่ยเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะ
แล้วมันแล้วมันดีจริงเปล่าหมอ
โอ้ยดีดีจริงเฮ้ยผมเอาเตรียมมาเยอะเลยจะเอาไปลูกประคบ
ลูกประคบ
ก็มีอันนี้เอาก่อนเลยไหม
เอา
รีบโอนรีบโอนรีบโอนรีบ
เอาเอาเอาที่มาเลย
พ่อผมชงมาให้แล้วนะ
โอนมาก่อน
พ่อมันผงอะไรเนี่ยมันจะไปช่วยครอบคลุมได้จักรวาลขนาดนั้นนะฮะ
อย่าดูถูกสิต่อหน้าพ่อหมอด้วย
อืม
พ่อ แน่ใจนะพ่อ
เฮ้ยเองนี่ก็อย่าขัดพ่อสิถ้าอยากให้พ่อหายอ่ะปล่อยพ่อเข้าใจปะ
อืม
ตื่นครับ
ตื่นไรควรจะกินยา พ่อทานเลยครับ
ตื่นก่อนดีกว่าครับตื่นรู้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับก่อนที่คุณจะดื่มสิ่งที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นยาผงสมุนไพรโบราณชนิดนี้ครับคุณได้ตรวจสอบข้อมูลของมันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วหรือยังครับรายละเอียดต่างๆที่ผสมลงไปนะครับคุณอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าใส่อะไรลงไปบ้างครับและมีความปลอดภัยต่อร่างกายมากน้อยแค่ไหนครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแม้กระทั่งฉลากครับที่บอกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตแหล่งที่ผลิตส่วนผสมต่างๆคำเตือนและเลขที่ใบรับจดแจ้งครับถ้าเจอผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะนี้นะครับอย่าเพิ่งหลงเชื่อในสรรพคุณจากคนที่บอกนะครับหรือจากคำกล่าวอ้างในโฆษณาครับลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำกับเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่คุณพ่อไม่ไปดื่มยาผงที่นำไปละลายในน้ำเป็นยาที่อวดอ้าง โฆษณาเกินจริงนะคะ ว่ารักษาได้ทุกโรคค่ะ ต้องขอเตือนผู้บริโภคเลยนะคะ โดยเฉพาะที่เรามีผู้สูงอายุนะคะ ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ไปซื้อยาสมุนไพรอะค่ะ ที่มีโฆษณานะคะ อวดอ้างเกินจริงว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดข้อปวดเข่านะคะ แล้วก็ใช้แล้วหายทันทีเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ยาพวกนี้ค่ะ จะตรวจพบว่าลักลอบผสมสารสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งสารสเตียรอยด์นี้นะคะ เป็นยาควบคุมพิเศษค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยจะสั่งใช้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดใช้ระยะเวลานานเนี่ย จะทำให้ส่งผลก่อต่อระบบต่างๆของร่างกายค่ะ ขอย้ำกับทุกท่านอีกทีนะคะ ยาสมุนไพรนะคะ ที่โฆษณาหรือว่าแสดงฉลากที่มีสรรพคุณบอกว่ารักษาทุกโรคครอบจักรวาลนะคะ ไม่มีจริงค่ะ เป็นการโฆษณาอวดอ้างเกินจริงค่ะ เรื่องของความเชื่อนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ค่ะ ที่มักนำมาใช้โน้มน้าวนะคะ ให้ผู้บริโภคเนี่ย ไปซื้อยานะคะที่ มีการลักลอบใส่สารต้องห้ามพวกนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้ท่านซื้อยาจากร้านยาที่มีเภสัชกร หรือร้านผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้รับอนุญาตนะคะ หรือหากมีอาการเรื้อรัง แนะนำให้ท่านพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับโรคที่ท่านเป็น และรับยาให้ถูกต้องกับโรคค่ะอยากจะขอแนะนำผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มักตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงค่ะ เมื่อท่านรับฟังข่าวสารจากวิทยุทีวีให้ท่านนะคะ เอะใจนะคะ ดูก่อนว่าสรรพคุณดังกล่าวอ่ะมีความเป็นไปได้หรือไม่นะคะ หากเขียนว่ารักษาทุกโรคครอบจักรวาลเนี่ยให้ท่านตระหนักไว้เลยว่าเนี่ยเป็นการโฆษณาเกินจริงค่ะ หากท่านไม่แน่ใจในผลิตภัณฑ์ แนะนำให้ท่านตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์กับสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก หรือเว็บไซต์อย.หรือ ไลน์ แอด เอฟ ดี เอ ไทยค่ะ
เกือบแล้วไหมล่ะพ่อ เนี่ยไม่ฟังผมไง เนี่ยเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มให้เลยนี่ไงยาผงจินดามณีมีผลเสียต่อผู้สูงอายุเช่นทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายเยื่อบุกระเพาะอาหารบางลงอาจถึงขั้นกระเพาะทะลุกล้ามเนื้อลีบกระดูกผุภูมิคุ้มกันลดลงบางรายถึงขั้นตายวายผู้สูงอายุมีสิทธิ์ตายได้
เฮ้ยมันจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยพ่อดูอย.เนี่ยออกมาเตือนทุกคนเลยนะอันตรายขนาดไหนพ่อคิดดู
หมอหมอนี่บอกเอายาเลยไหมผมกินเนี่ยเกือบไปแล้วเวลาเนี่ยเหรอ
อ่ะนี่เมื่อกี้หมอบอกว่าดีใช่ไหมยาบำรุงใช่ไหม อายุวัฒนะใช่ไหมหมอครับ
พอดีวันนี้หมอมาแล้วสองซองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกินปริมาณ
อืม
พิสูจน์หน่อยสิหมอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพ่อหมอเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวมันเกินเดี๋ยวธาตุไฟแตกนะเออยังไงขอหมอขอตัวขอตัวก่อนนะขอตัวนะครับขอตัวครับ
อ้าว
การใช้เทคนิควิธีการที่จะให้คนที่เป็นผู้นำทางความคิดความเชื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมาเป็นผู้ที่จะยืนยันผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นผู้ขายเองอะไรก็ตามเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นเราต้องรู้เท่าทันเลยนะครับว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้เป็นหมออาจจะยกตนขึ้นมาเป็นหมอนะครับในบางสถานการณ์นะครับแล้วก็ทำให้เราหลงเชื่อไปนะครับแบบนี้เราต้องหาข้อมูลข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนก่อนนะครับที่เราจะหลงเชื่อการโฆษณาต่างๆเหล่านั้นครับเราต้องไม่นิ่งเฉยกับสิ่งที่ ทำแล้วผิดกฎหมายนะครับการโฆษณาอะไรที่บอกสรรพคุณคุณประโยชน์เกินจริงไปทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดเป็นความผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยการเป็นหูเป็นตานะครับสามารถที่จะแจ้งเบาะแสให้กับอย.หรือว่าสามารถที่จะแจ้งเบาะแสให้กับสำนักงานกสทช.ในกรณีที่เป็นสื่อโฆษณาทางวิทยุกับโทรทัศน์ได้นะครับ
เรื่องของความสวยความงามก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงมักจะนำมาเป็นเครื่องมือในการหลอกให้เราหลงเชื่อครับโดยกลุ่มเป้าหมายไม่ได้มีแค่ผู้หญิงนะครับแต่ผู้ชายก็มีหลงกลตกเป็นเหยื่อด้วยอีกเช่นเดียวกันครับก็ด้วยถ้อยคำโน้มน้าวของสรรพคุณที่นำมาอวดอ้างแบบนี้เนี่ยแหละครับและด้วยเรื่องของการตั้งราคาที่ไม่แพงนำมายั่วยวนให้หลายคนครับต้องตกเป็นเหยื่อซึ่งแม้ว่าบางทีอาจจะมีเอะใจอยู่แล้วนะครับมีสงสัยอยู่แล้วว่าไม่น่าจะมีประสิทธิผลตามที่กล่าวอ้างแต่ก็ยังอยากที่จะลองครับซึ่งนั่นแหละครับเท่ากับว่ากลายเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงไปแล้วนั่นเองครับดังเช่นสถานการณ์ตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ
วิธี วิธีแก้ปัญหาผมร่ว
พี่ไม้
ง
ช่วยกันบ้านหน่อยดิ เฮ้ย
กัน
เฮ้ยพี่ไม้ ผมร่วงขนาดนี้เลยเหรอ เยอะขนาดเนี้ยไปหาหมอหน่อยไหมอะดูดิ
เออช่วงนี้ไม่รู้พี่เป็นอะไรอ่ะอยู่ดีมันก็ร่วงเองเดี๋ยวมันก็คงหยุดมั้งขี้เกียจไปหาหมออ่ะ
เดี๋ยวอีกแล้ว เดี๋ยวผมก็ร่วงหมดหัวหรอก อะถ้าไม่ไปหาหมออะเราลอง search หาวิธีที่แบบรักษาผมร่วงหน่อยไหม
search อยู่นี่ไง
เฮ้ย นี่ไงพี่ไม้สิบหกอาหารที่ช่วยบำรุงเส้นผม
โอ้
ได้แก่ไข่ ปลาที่มีไขมันสูง ถั่ว เนื้อแดง ผักใบเขียว ผลไม้ พริกหวาน แล้วก็มีพวก
เออแต่จีพอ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 เลยมีแต่ของที่พี่ไม่ชอบกินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอาเลือกกินอีกทำไงอะ
ไม่มีวิธีอื่นบ้างเลยหรือไงผมเอ้ย
เฮ้ย
ไซซี
อะไร
พี่เจอแล้ว hair serum เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขาดหลุดร่วงของเส้นผมทำให้ผมเงางามและดกดำขึ้น น่าสนใจ
แต่ว่าซีได้ยินมาว่าแบบพวกผมขาดหลุดร่วงนี่มันเป็นเพราะผมพันกันอะไรพวกนี้นะแต่ดูจากสภาพของพี่ไม้แล้วอะไม่น่าใช่แค่ผมขาดหลุดร่วงแล้วอะซีว่ามันหนักกว่านั้นอะ
โอ้เอาหน้าเซซีในโฆษณานี้เขาก็บอกชัดเจนว่ามันช่วยเรื่องผมร่วงได้อะนี่มีออยอีกต่างหาก
ออย อ่ะถ้ามีออยก็ลองโทรเช็คกับอยดูไหมหนึ่งห้าห้าหกโทรไปเลยไหนๆก็จะซื้อแล้วก็เช็คซะหน่อยดีกว่า
โอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องโทรไม่ต้องเช็คอะไรทั้งนั้นแหละมัวแต่นั่งเช็คนะผมพี่ได้ร่วงหมดหัวพอดี
เอา
เสียเงินนิดหน่อยอ่ะพี่รับได้นะราคามันถูกสั่งเลยแล้วกัน
หืม
อ่ะไม่ต้องมาหือเลยถ้ามันดีอย่ามาขอพี่แบ่งใช้นะกี่ขวดดีอะ
หาหมอไม่ไปจะมาสั่งซื้ออะไรพวกนี้เจริญละ
อืมเอาหน้าสั่งเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ เรื่องปัญหาสุขภาพนะครับที่คุณต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ อาจจะทำให้รีบตัดสินใจเชื่อในคำโฆษณาครับ โดยที่ยังไม่ทันคิดวิเคราะห์เลยนะครับ ถึงความเป็นจริงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีประสิทธิผลดีอย่างที่โฆษณากล่าวอ้างไว้หรือไม่ครับ อย่างในตัวอย่างสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มที่โฆษณาว่าช่วยบำรุงลงลึกถึงรากผม เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมได้มาก ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผม อย่าเชื่อเลยนะครับ สรรพคุณที่บอกว่าลงลึกไปถึงรากผมไม่เป็นความจริงเลยครับ และหากไม่ได้รับการแก้ปัญหาจากสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยอาจทำให้ลุกลามเป็นมากขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นะคะที่เห็นว่ามีผมร่วงเป็นกำๆนะคะแล้วก็หลงเชื่อว่าจะใช้ hair serum นะคะแล้วทำให้ ผมเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้แล้วก็ดกดำขึ้นถึง สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขอยืนยันเลยค่ะว่าเกินจริงนะคะอย่าไปหลงเชื่อใช้ค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าผลดีนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะกลุ่ม hair serum เนี่ยเราให้เนี่ยมันจะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บำรุงหนังศีรษะนะคะแล้วก็ให้เส้นผมอะค่ะมีความนุ่มลื่นนะคะไม่ได้มีคุณสมบัติในการที่จะทำให้เส้นผมมีการงอกใหม่หรือว่าทำให้ผมดกดำมากขึ้นนะคะทั้งนี้ในกรณีที่ผู้บริโภคพบเจอตามท้องตลาดนะคะแล้วมีการโอ้อวดสรรพคุณเกี่ยวกับการงอกของเส้นผมนะคะให้พึงระวังไว้เลยค่ะว่าเป็นเครื่องสำอางเกินจริงค่ะไม่ควรที่จะซื้อใช้นะคะในสถานการณ์เบื้องต้นนะคะที่เห็นผมร่วงเป็นกำๆอะค่ะแล้วหวังผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางขอเตือนเลยนะคะว่าอย่าหลงเชื่อค่ะในกรณีที่มีอาการผมร่วงนะคะอาจเกิดได้หลายสาเหตุค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งกรรมพันธุ์การรับประทานยานะคะรวมทั้งความเครียดพักผ่อนน้อยค่ะสารอาหารในกรณีนี้แนะนำให้ผู้บริโภคนะคะที่พบอาการแบบนี้ไปปรึกษาแพทย์ค่ะเพื่อให้แพทย์ได้วินิจฉัยได้ตรงจุดและก็สามารถที่จะแก้ไขได้ตรงจุดดีกว่าการหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงตามท้องตลาดนะคะเพราะอาจจะทำให้เสียโอกาสในการเข้ารับการรักษารวมทั้งเสียเงินและเสียเวลาด้วยค่ะกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้นะคะพบผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะคะก็คือมีการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซรั่มบำรุงผมนะคะจากทางท้องตลาดเนาะโดยการที่หวังผลว่าใช้แล้วจะทำให้ผมดกดำขึ้นนะคะแต่หลังจากที่ใช้แล้วพบว่าร่วงมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็ควรที่จะต้องระมัดระวังนะคะในกรณีที่พบเจอโฆษณาเกินจริงนะคะผู้บริโภคสามารถร้องเรียนเข้ามาได้ที่อย.นะคะสายด่วนหนึ่งห้าห้าหกค่ะหรือกรณีที่พบการโฆษณาเกินจริงที่วิทยุหรือโทรทัศน์นะคะสามารถติดต่อกสทช.ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่ไหมไอข้อสอบวันนั้นนะอุ้ย
เออ อะไร
โอ้ย หูผมดกดำเงายาวมาก hair serum มาแล้วมันใช้ดีจริงๆเหรอ
อืม hair serum มานะนะพี่ไม่ได้ใช้เลย
เอ้าหรือว่าไปได้แชมพูดีๆมาใช้
แชมพู ก็ไม่ได้ใช้
อ๋อรู้แล้ว กินอาหารที่ประโยชน์ที่บอกใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ชอบอาหารพวกนั้นน่ะ
แล้วไปทำอะไรมาทำไมผมถึงได้แบบ ดกดำเงางามยาวสวยสวยเก๋ขนาดนี้
อยากรู้ละสิ เพราะว่านี่ คือวิก
เฮ้ย
ฮะ เป็นไงล่ะ อยากได้ทรงไหนผมยาวแค่ไหนดกดำแค่ไหนเลือกได้เลย
โอ้โห ถึงกับซื้อวิกมาใส่เลยเหรอ
เออไม่ต้องพึ่ง hair เซลงเซรั่มพวกนั้นอ่ะเราก็เหมือนกันรู้เปล่าอย่าไปหลงกลเชื่อคำโฆษณาอะไรง่ายๆรู้เปล่าเออ
อืมใครกันแน่ที่หลงเชื่อ
เอาแต่ว่าพี่เนี่ยไม่มีแค่อันเดียวนะ
อืม
พี่มีมาเผื่อไซซีด้วยนี่เผื่อไซซีอยากจะผมดกดำไง อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะผมยังไม่ร่วง
เฮ้ย
พี่ไม้เอาเลย
ใส่สิ ใส่สิ
โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพทุกประเภทมักจะบอกสรรพคุณและข้อดีต่างๆเพื่อโน้มน้าวใจให้ผู้บริโภคหลงเชื่อซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมาลองกินลองใช้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีว่าโฆษณานั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ข้อมูลสรรพคุณที่อวดอ้างมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดมิฉะนั้นเราอาจจะตกเป็นเหยื่อได้โดยง่ายหากขาดการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่รับประทานเสริมจากอาหารมื้อปกติไม่มีสรรพคุณในการป้องกันบำบัดบรรเทารักษาโรคและหากร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนจากอาหารที่ถูกหลักโภชนาการทั้งสามมื้อก็ไม่มีความจำเป็นต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่โฆษณาเกินจริงนำมาใช้เพราะฉะนั้นหากเจอโฆษณายาสมุนไพรที่อวดอ้างว่าผสมสมุนไพรนานาชนิดและเป็นยาวิเศษอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเพราะไม่มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรชนิดใดใช้รักษาโรคได้ครอบจักรวาลเราต้องช่วยกันย้ำเตือนบุตรหลานในการช่วยกันดูแลผู้สูงอายุทั้งเรื่องสุขภาพและการรับสื่อโฆษณาขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเตือนสติให้รู้จักการวิเคราะห์อย่างรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุตกเป็นเหยื่อได้โดยง่ายหากไม่แน่ใจในผลิตภัณฑ์สุขภาพว่าน่าเชื่อถือหรือไม่สามารถตรวจสอบได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกหรือเว็บไซต์ของอย.หรือ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยและหากพบโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกทางสื่อวิทยุโทรทัศน์แจ้งได้ที่สำนักงานกสทชหนึ่งสองศูนย์ศูนย์กระต่ายอย่างเราจะต้องรู้เท่าทันในทุกช่องทางสื่อเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
ถ้าพวกเรานะครับหันมาใส่ใจและจริงจังกับการป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงคำโกหกที่ใช้ในโฆษณาเกินจริงเหล่านี้ครับก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะหลอกเรายังไงครับเราก็จะไม่มีวันหลงเชื่อครับกระต่ายอย่างเรานะครับต้องกระโดดให้ไกลครับเพื่อให้เท่าทันกับเล่ห์เหลี่ยมของคำโฆษณาเหล่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับความหลากหลายรูปแบบที่นำมาใช้ในการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับสวัสดีครับ
ตื่นรู้สัปดาห์หน้า
มาเต้นด้วยกันดิมาเร็ว
ยืนยังไม่ไหวอยู่แล้วเดินก็เจ็บเนี่ยยังชวนไปเต้นอีกใส่สิ
อะไร
รอดแล้วเจอยาละรักษาฟื้นฟูได้ทุกอาการ
อู้ อู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันยาแล้วเนี่ยรักษาครอบจักรวาลชะมัด เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ใช้ของธรรมชาติพวกนี้แหละแล้วเขาก็ไปเจอของดีมาครีมว่านหางจระเข้ผสม คิว เท็น หน้าขาวใสในเจ็ดวันด้วย
มันจะเป็นไปได้ไงฮะ หน้าขาวใสในเจ็ดวัน
ตื่นครับตื่นรู้ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ
กระต่ายตื่นรู้